สวยโอ้ baby โอ้โห
เอา
ทุกคน
น้อง
아 이거 뭐야
เดี๋ยวเช็ดก่อนเดี๋ยวเช็ดอ๋อ
Baby นี่อันนี้치킨 oh my god
เดี๋ยวลองไปตามกัน
치킨
ชิกกี้
My chicken here. 오
ไปชิกกี้
How are you? 치킨 치킨 치킨. นี่ very good. You ยันยะ
จักรยาน
จักรยาน
จักรยานโอ้น่ารักนี่
มาก
472บาท
เช็ดรถนะคะ
476
มาเดี๋ยวเราจะ coating
รถกันอ่ะเดี๋ยวเราทำให้มันเลอะก่อนดีไหมอ่ะเลอะเลอะพี่แตงเอาหน้ามาลงสิ
อ่ะ
ป้าแตงเอาหน้ามาลงเลย
치킨 치킨
ปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อน
Baby.
เออเอามีพิตตี้
เอาพิตตี้มาแล้ว
ค่ะ มาแล้วค่ะ
พิตตี้นั่งค่ะ นั่งไหม
ยืนก็ได้
อุ้ยน่ารัก
นี่